โอเค Hello everybody สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็มีรถบรรทุกสำหรับน้องๆหนูๆได้เลือกดูกัน สาม คัน ทั้ง สาม คันก็มีสีที่แตกต่างกัน คันแรกเลย รถดับเพลิง รถดับเพลิง มาพร้อมเจ้าหน้าที่ดับเพลิง เป็นคันสีแดง คันที่สองนะครับ รถบรรทุก รถบรรทุกมาพร้อมกับนายช่างใหญ่ คันสีเหลือง นี่ชุดนายช่างมีเครื่องมือด้วยนะครับ ส่วนคันสุดท้ายเป็นรถที่เด็กๆทุกคนชอบกันมาก รถเก็บขยะ หรือพี่ๆที่มาเก็บขยะที่บ้านเรากันทุกเช้านั่นเอง โดยรถคันนี้นะครับจะมาในสีขาวกับสีเขียว พร้อมกับพี่พนักงานเก็บขยะที่ใส่ชุดดูสะอาดพร้อมใส่หมวกด้วย นี่เลย ซึ่งรถทั้งสามคันนะครับ ก็จะมีลูกเล่นแตกต่างกัน โดยคันที่หนึ่งเราเริ่มมาจากรถเก็บขยะก่อน พี่ๆคนเก็บขยะสามารถดึงออกมาได้ นี่หมวกก็สามารถถอดได้นะครับ แต่ถ้าถอดออกมาแล้วอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ งั้นเราไม่ถอดดีกว่า นอกจากนี้รถเก็บขยะคันนี้ยังวิ่งได้สบายเลย อ่า แต่สิ่งสำคัญของรถเก็บขยะที่น้องๆทุกคนคงอยากจะรู้คือ สามารถเปิดท้ายเพื่อเก็บขยะได้ ถ้าน้องๆคนไหนมีสิ่งของมีของเล่นครับ สามารถเอามาใส่เข้าไปข้างในแล้วปิดได้เลย เก็บอย่างนี้ อ่า ไม่มีใครเห็นแล้ว แล้วก็ขับไปเพื่อเอาขยะไปทิ้งได้นะครับ รถขยะคันนี้สวยมากเลย ล้อลื่นมากดูนี่ ฟึบ โอ้ เรียบร้อย ต่อไป รถอะไร เห็นพี่คนนี้มา ต่อไปเราจะเจอกับรถอะไรครับ แน่ ใช่แล้ว รถบรรทุก รถบรรทุกสีเหลือง ยกได้ด้วย แต่วันนี้เขาไม่ได้บรรทุกของมา เอ๊ะ ถ้าอย่างนั้นเราไปเอาพี่คนเก็บขยะ มายืนในรถบรรทุกก็ได้ รถบรรทุกคันนี้ก็วิ่งฉิวอีกแล้ว อู้ แต่ว่ายังไม่มีของบรรทุก ก็เลยต้องวิ่งไปหางานบรรทุก นี่นะครับ คุณลุงช่างกับพี่คนเก็บขยะสองคน ใส่ชุดหล่อทั้งคู่เลย นี่สองคนยืนคนละฝั่งกับรถบรรทุก สวยงามมาก รถบรรทุกนะครับ นี่ใต้ท้องรถบรรทุกก็มีล้อ มีท่อไอเสียด้วยนะ นี่ท่อไอเสีย มีเพลา เพลาหน้า เพลาหลัง รถบรรทุกนี่ยกได้ลื่นมาก จะเอาพี่คนขับรถขยะไปใส่รถบรรทุกก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหา ทุกคนทำงานกันได้หลายหน้าที่เลย นี่ อ่า โอเค พี่รถบรรทุกพาพี่คนเก็บขยะไปก่อน ต่อไปคันสุดท้ายพระเอกของเรามาแล้ว วีวอ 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 รถอะไรครับ รถดับเพลิงนั่นเอง รถดับเพลิง มาพร้อมกับเครื่องมือช่วยอุปกรณ์ดับเพลิง ขวาน ค้อน ถังดับเพลิง คีม สายยาง ลูกเล่นของรถดับเพลิงคันนี้แน่นอน รถดับเพลิงต้องฉีดน้ำ ฉีดน้ำได้ สามารถยกด้านบนเป็นที่ฉีดน้ำ ฉีด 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 นอกจากนี้พี่นักดับเพลิง ก็ใส่หมวกเบอร์ห้า ใส่ชุดเรียบร้อยเลย พี่นักดับเพลิงนี่เท่มาก สามารถเข้าไปยืน แล้วก็ขับรถดับเพลิงไป วีวอ วีวอ รถดับเพลิงคันนี้นะครับ นี่มีไฟด้วย เอาไว้ส่งสัญญาณฉุกเฉินเวลาวิ่งไปดับเพลิง ถ้าเราดูใต้ท้องรถนะครับ ก็จะเหมือนกับรถเก็บขยะแล้วก็รถบรรทุกเลย มีท่อไอเสีย มีเพลาหน้าเพลาหลัง นี่ แต่จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของรถดับเพลิงนี่ก็คือ แท้แน่ นี่ไง พี่นักดับเพลิงขึ้นไปยืนบนรถดับเพลิงได้ เพราะว่าเวลาไปดับเพลิงบางทีมีตึกสูงๆใช่ไหมครับ ก็ต้องมีการยกขึ้นไป ยกขึ้นไป เพื่อไปช่วยคน ทีนี้ทั้งสามจะได้ช่วยกันทำงาน เพื่อให้งานเสร็จลุล่วงทั้งสามคัน ก็สามารถออกไปช่วยคนได้ ไม่ว่าจะเป็นช่วยคนบรรทุกของ ยกสิ่งของไปยังที่ต่างๆ เทของ ช่วยดับเพลิงเมื่อเกิดไฟไหม้ โชว์ด้านหลัง หรือว่าช่วยเก็บขยะเพื่อไม่ให้ขยะที่บ้านเราเน่าเหม็น พี่ทั้งสามคันนี้สุดยอดไปเลย และสามคันก็ต้องมีสามคน สามคนก็รักกันคอยช่วยงานกันนี่ ทุกคนยืนบนหลังรถตัวเองได้หมดเลยนะครับ นี่วันนี้เป็นยังไงบ้างรถสามคัน สีขาว สีแดง สีเหลือง รถบรรทุก รถดับเพลิง รถเก็บขยะ พี่พนักงานเก็บขยะ พนักงานดับเพลิง แล้วก็พี่ในช่างก่อสร้าง น้องๆชอบคันไหน ถูกใจคันไหน ทั้งสามคันนี้ น้องๆช่วยกันโหวตพิมพ์มาในคอมเมนต์ได้เลยครับ